เบิ่งครับผมปลา โคตร
สองคนกับพี่นางเสียใส่อีกเอาใส่อีกเฮ้ยเฮาสองคน
ใหม่ไปตาอะไรโว้ย
เราคนเดียว
ไม่มันสิบ่ได้
โอ้ยจนได้หามเมื่อ อาติโถโอ้ย
โอ้เหี่ยออกน้ำเลยพี่น้อง
เฮียฉะนั้นไกลๆเก็บไปเพิ่นเนี่ย จืดอุ้ยงามอีหลีอุ้ยมาอีกแล้วอุ้ยพูนกายเบิ่ง
ปากกามันปลดได้ได้
อุ้ย
ที่ตัวเราขับปลดเนี่ย
นี่กายอุ้ยแต่ละบาท อุ้ยมาโผดมาเหลือแท้มามาหลายแท้บาทนี่ ปาติโท ปลายังล่ะครับนี่
ปลาปลาหมกม่างปลาปลาไก่
อุ้ย
ปลาเปียน
เฮ็ดตัวไรครับนี่
สองเส้นครึ่ง
โอ้ย สุดยอดเลยเบิ้งพี่น้องนี่เสี้ยนแหของแท้เลยครับนี่ โอ้หวานถึงว่าได้ละครับนี่
วันบ่ายโมงบ่
อุ้ยปลา
บ่ายโมงบ่ายบ่ายสองนี่แหละ
เบิ่งปลา
ใช้เสือกบ่นี่
เสือกอยู่ในหันแล้ว
ใช่แล้วเนาะ
อุ้ยมาเบิ่งพี่นั่นนี่กระติมอันเนี้ย อุ้ยปลาขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
ใช้เสือกลงบ่
เออมัดเสือกน้ำน้ำเด้อ อุ้ยเราคือหวานงามแท้
เอามาใกล้บ้านหน่อย
หวานแต่อยู่มองเดียวนี่บ่ครับนี่
เออ เอาไปวานตั้งผมที่เหี่ยออกเลย
อุ้ย เออ
นี่มายืนวานนี่นี่มองเดียวกันนี่
อุ้ย
เรียนน้ำมันสิเหีย
เดี๋ยวลองเห็นนะ
เดี๋ยวลงเรียนน้ำนั่งมันสิเหีย
อุ้ยหุ่นเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย ว่าแต่หวานลง
มัดอนุมัติเอาดูจังไร
โอ้ยพี่ เอเล่อุ
เอารุ่นพี่น้องรุ่นรุ่น้รุ่น
ย สุดยอด อาติโถโอ้ย เต็มมาเนี่ย
เอามาเร็วๆเฮ็ดเร็วๆที่เลย
อุ้ย สุดยอดครับครับผม อุ้ยแสดงว่าปลากำลังขึ้นมาได้นี่
อืม
รอบนี้มวยปลายอดเนาะรอบนี้เนาะ
อ่าอันนี้
ให้เป็นไงเป๊ะ
ปลามากเนาะ
ก็ของมา
อุ้ย
อันนี้มันนี่ come on come on
เออก็มัดให้มันอยู่หรอครับมัดจะได้ก็ได้ให้มันอยู่
มัดบ่าวมันไม่แน่ใส่
ปาติโท เป็ดสอบผู้ได้นี่เนาะ
อืม
ตัวนั้นก็จนเต็มปาติโท
เมื่อท่านใจเลิกคือมาปลดอยู่ <laughs> ปลดเก็บที่ถุงมันบ่ท่านเว้ย
โอ้ ไข่ยุปลานี่มันอันง่ายบ่คือปลาเงียงเนาะ
อ่า
บ้านเขาที่บ้านน้ำพญอนในบ้าน
ฮะ
ปลาย่อนจะได้มนปลาย่อนขึ้นมาได้ไกล อุ้ยจะเป็นคักบาทนี่ ปลาหอยคานี่บ่เกิน บ่เกินมืออื่นมือหื้อแล้วครับเนาะ
มื้ออื่นหอด
ตัวเลยจึงไงวะ
อุ้ย
เพราะมันขึ้นไปแต่มันขึ้นแต่เสาพุ่นป่านี่
อืม โอ้ย ปลานี่ก้อยเนาะครับเนาะ
อืม
อืมก็คักก่อนแล้ว
ผมมีแห้มขาด
พูนแล้วยับลงไปเลิกๆคุณไอ้กาย
เบิ่งเราเสียได้เบิ่งกายเสียนเรานี่ จืดอุ้ยงามอีหลี ถ้าเบิ่งกายเราเจ้าขึ้นมาให้เบิ่งนี่
ปีนจังได้อีกเลย
<laughs>
ได้
เฮ็ดให้เราหน่อยค่ะ
แฮหลอดมันก็
เชือกมันพุ่น
มันยากคือว่าบ่คือแฮเอ็นเนาะ
ให้เอ็นนะแฮ
เมื่อวานแหทำไมไปลอยยังอยู่นี่ มันมีแต่ขี้เหงื่อนะมันกลางบ่ได้นะ
นาวเกือบเต็มกระสอบไปนั่งพูนนั่งพูนอยู่พูน เบิ่งกายอุ้ยมาอีกแล้วอุ้ยพูนกายเบิ่ง
ปากกายมันปลดได้ได้อยู่
อุ้ย
นี่ตัวเราสอบปลดเนี่ย
นี่กายอุ้ยแต่ละบาท อุ้ยมาโผดมาเหลือแท้มามาหลายแท้บาทนี่
สิได้เบิดก่อนและไอ้กาย
อุ้ย อุ้ยบ่ได้
นี่เฮ็ดจะได้กายอย่างนี้
บ่ได้น้อยเด้อสิบอกให้นี่ อุ
มันยัง้ขี้เหงื่อไหลเข้าเบิดละหั่น
ย เบิ่งครับผมปลา โพด เป็นสอบสองสอบพูนนะพูน ท่านน่ะก็เป็นสอบอุ้ย
บ้านของไม่เลย ไปหาตัวกัน
มาขึ้นคักแท้บาทนี่ อู้ยพี่พี่น้องโอ้ยพูด สดๆเลย
ต้นกายมันเขาทั้ง
คักคักคัก
มันแม่หรอวะ
ไอ้กายนี่ตีนจ้ะ
บอกว่ามันป้าคอย
ว้ายแล้วบ่แตก
โอ้ยละหวานคืองามแต่ไกล
เอาจังงอยจังดึงขึ้น
โอ้ย
มันลุกนี่ก่อนจังดึงขึ้น
อุ้ยปลาขึ้นลายอีหลี เออ
ดึงดึงไอ้กายดึง้
โอ ยกายลองเบิ่ง
ดึงดึง
ค่อยๆ ค่อยๆห่าวขึ้นมา
บ่ถือแงตัวบ่มานเด้
จักบ่แม่นแท้คอยหรอกล่ะ
โอ้ย คักคักคักไล่ปลาหลอบนี่
แต่บอกบ่ได้
บ่ได้
โอ้ยไก่ไก่โอ้ยไก่ไก่ ไก่โอ้ย
อยู่เอาเดี๋ยวบาทซ้ำนี่มันก็สุดยอดแล้ว
โอ้ย
ผมบ่ได้บ้านเอง
โอ้ยโอ้ยลุ้นลุ้นสนัดไก่
คอยบ่
ไปเอาถุงมาใส่
คอยบ่ได้บ้านเองนี่นี่
เอาสอบสอบนั่งสอบมา
ของนั่นหันถุงหัน
เอาสอบมา
มันเหี่ยวหรือจะลากขึ้นนี่ล่ะ
เอาสอบมา
อ่าถุงหัน
โอ้ยคักหลายครับผมบาทนี่ ปูนเบิงของเรา
ตู้แล้วกูมานี่กู
มืออื่นนี่พี่น้องเอ้ยป่าหอยข่าหาส้มดาวเขาเตรียมโหลด
โคตรจังไดล่ะป้านี่บ่เคยจะเสือดิ
แล้วสั่นเอาได้พอ
ของเราแฮนเอ็นง่ายแล้วเนาะแฮหล่อนนี่ก็ยากๆแค่น้อย
แพ้เอง
มันถือดินทรายไว้นี่บ่ได้
อุ้ยปลายังมาขึ้นคักเทมื้อนี้
เพราะมันมีเนียงบ่ปาน
บ่บ่
มานี่ก็ลัดล่องตึกเบิ่งบ่ครับตึกคู่มือบ่
โอ้ยเอามาจอบ
กำลังลงมามื้อนี้แล้วมันว่าทาไถมันก็รถไถบ่เห็น
โอ้ก็เลยลองจอบเบิ่ง
อืม
ฟุกซ้ำบ่
มาบ่สู้
โอ้ ขึ้นแบบบ่ได้เตือนหรอกเด้เนาะ
ยังแฮเอ็นข่อย
เออ
โอ้ยคักๆหลาย เบิ่งพี่น้องพุ่นอยู่นี่ประมาณ สองสอบเลยเดี๋ยวนี้อยู่ในน้ำอีกพุ่น ป๊าดติโถ
นัด แล้วนะต้องเป็นสั่งขาไปพอเอาด้วยด้วยไกลไป
ขึ้นเมื่อผู้เดียวนี่
เอาขึ้นเมืองบ่ได้แล้วผู้เดียวเนาะ
ก็ให้ ก็ให้อยากให้กู
เออแบกขึ้นเมืองนี่เนาะ <laughs> ป้าติโท
พี่กายเราแบกขึ้นเมื่อผู้เดียว
ไม่
ไปสุดยอดครับแต่พี่น้องเอ้ยบ้านโอ้ยมืออาชีพแบบแตกงามไปเลย โอ้ย
เอาหน้ากระทายให้แน่แต่ว่าหน้าบ่ต้องเว้า แล้วพอสตาร์ทลงทายระวัง
ใส่หมองจะไปใส่ของไปใส่
โอ้ยมึงเฮ็ดบ่ได้ดอกมองฟิวกูหัน บอก ถือโลด
ทีนี้แล้วจะถือกล่อง
มีแต่ขี้เหงื่อ
เออ
บ่แม่นว่าสิกลางตามแต่ได้กลางหมอง
วานในมองเดียวเด้บ่ครับ มองนี่แล้วเหมาะสุดเลยเนาะ
เออมองเดียวนี่แหละ
เออ
มันเข้ามาเลาะฝั่ง
บ่ต้องใส่นะฮะ
เป็นได้ละบาทนี่
เปิดเลย
บาทนี่ก็น่าสิเต็มอีกเนาะอุ้ยคือเก่า เต็มทุกบาท อุ้ยบาทนี่แห้งคักบาทนี่อุ้ย อาติโถอุ้ย
โอ้เหียออกน้ำเลยพี่น้อง
เฮียสนั่นไกลๆเก็บไปเพิ่นเด้ ไกลๆเก็บไปเพิ่นเด้
เออจัดไปจัดไปจัดไป
เก็บไปเพิ่นเก็บไปเพิ่นเด้พุ่น
โอ้ย่านตัวเดียวเนี่ยปิดเลย
อันละก็บ่อยู่นำใด
โอ้ยจะไผ
คนใหม่นี่บ่
เออ
บอกเลยว่า
คนยามนี่บ่หารได
เขาเฮ็ดข่อยปีนั้นคนลาบ
อุ้ยอีนางกันยังเลาะท้ายที่นาง
เลย
บ่แล้วล่ะบ่
อุ้ย
บ่
ห่วยป้า
พอดีกันแหละเนาะ
ป้าน้อยเดียวนี่ก็ปลดบ่แล้วจักเทื่อบ่ยัง
โอ้คือแฮเอ็นแฮเอ็นบ่สั่นออกบ่ได้
อ่า
ตัวนี้แฮจะจะเส้นในเป็กนี่
เขาสิเกิงกันบ่
ไป
แม่สี่
กลายไปปลดซอยเป็กน่ะ โอ้ยคักคักอีหลีพี่น้องเอ้ยบาดนี่
เอ้าอันนี้เขาจะพูดว่าน่ะคนได้แล้วคนนี้ดอกคนบ่อยากจะพูดซื่อ
มาอลังการตาแท้บาดนี่
หาต้มดาวเตรียมบ่
โอ้ย หาส้มดาวนี่เตรียมแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
วางบ้าน
เตรียมเหียไว้ดี
โอ้ย ฝ่าฝนก็สิมาแล้วครับบาดนี้เอ้า
เสือกยังสมัยยาว
ก็ว่าไอ้เพื่อเขาจะใส่ได้
บ่ต้องใส่เสือกกันได้หรอมั้ง
บ่ใส่เสือกมาแหน่มันก็นั่นเลย
หลุดเลยเนาะ
มันสิทนย่างไปดึงเอา
โอ้ยคักคักอีหลียังคือมาแบบ คักแต่ป้านี่ ส่วนป้าย้อนมันได้ตึกอยู่บ่ครับ
บ่พูดท้ายลงน้ำมันให้เขาเจ้าเบิ่งมันบ่อนเนาะ
อุ้ยพูนอุ้ยพูนพูน
บ่ได้ห่างฟังพอดี
มันบอดมาปลาผมเป็นหมูอยู่พูนอุ้ย
บ่ได้ห่างฟังพอดีเหรอ
เออ มาหิมฟังเลยนี่
นี่ที่ปวดแขนแต่ว่า นี่ที่บุของ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยปลา
นี่คือว่า
มื้อนี้คักหลาย
คุณบ่เคยวานเฮ
พูนพูนบอดมาไกลพูนเนี่ยพูน พูนพูนทั้งขางพูนอุ้ยพูนไอ้เป็กพูน
ของระวังนี่ต้องวางเก่าบ่
มาแล้ว เลยเลยสามสองหนึ่ง action
จืดอุ้ยไก่
รีเต็มเต็มใจ
<laughs> หมูนี่เต็มเลยละไก่นี่
คือมีจริง
มันร้ายแล้วนะ
เนี่ย
หูยพี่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  หูยขาวๆดิ่นอยู่พี่
เอามาเป็กเอามามามาสิว่านให้คุณ
อุ้ย
นั่งไหนโซ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหัวมันมาแล้วฮะ
มันมาแล้ววะติ
เจ้าละว่านให้เบิ่งช่วงนะ
พูนพูนอุ้ยมาเต็มเลย อุ้ยบาทนี่แห้งคักบาทนี่โอ้ย เอาอุ้ยมานี่บ่ทันผาดจักบาทอยู่พี่น้องโอ้ยหุ่นยุกจนบ่ขึ้น อุ้ย
เปลี่ยนเสือกใหม่อยู่
เร็วไหม
นี่มาถ่ายเพิ่นได้สิบนาทีแล้วนี่อุ้ยถือทุกบาทอุ้ยพูน อุ้ย โพดปลาแต่พี่น้อง ยังมาคักมาแน่แถบาทนี่
เงา
อุ้ย
แห้งว่านแห้ง
โตดงนี่เพิ่นเกือบบูด
<laughs> อุ้ยมาโผดมาเรือแต่พูนบอดมาเรื่อย
โอ้
มื้อแรงนี่มันสิแวอยู่เวิ้นสร้างนี่มั้งมื้อแรงนี่
ให้พุทธให้
อุ้ยโผดปลา ของเราก็สั่นออกได้เนาะ สั่นออกก็ออกเลย
เขาไปทานเราบ่
เอาการเก็บขึ้นมาให้เราในปลาน่ะเต็ดลงไปล่ะ
มันหัวสะพานละ แล้วพะยอนในบุคคล
ขึ้นมันก็บ่ถือดอก
สุดอุ้ยระหว่านโอ้ยเสือกมันไปหยุ่งเนาะ
มันของ
ของกาย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสือกอยู่
นี่แหละเขาว่านแบบนี้ละ
เออคู่กันเหรอบ่หันฮะ
เสือกตัวนี้มันไปยุ่มอยู่หั่น
เอ้า อะไรตามจริงมันอยาก
มันเป็นปูดในหัน
มันอยากบ้านออกเยอะแต่มัน
เงี้ยผู้
มันเดี๋ยวเนี้ย แต่แฮมันหน่อย
ฮะเป็นได้ไกล
เมื่อวานแห้งผู้
มีที่นี่
จึด
เป็นได้ไกล โอ้โอ้โอ้ไกลเห็นอยู่
ได้ล่ะ
ใช่แหละ
ยอดแล้วบ่
<laughs> เออใช่แหละ
ใจละคือบ่มีอีกอันนี้
โอ้
โอ้ย
ได้สองสามตัวบ่
นี่
โอ้ยได้อยู่ไกลอุ้ย
เอาไกลไกลลูกกดไกล
ไกลไกลปลดไกลไปไป โอ้
ใช่ที่เก่าแล้วโอ้ยพูด
รีบไป
เออ
ไปกดไปกดไปดิ
ไกลไกลเอาปลดไกลไกลอุ้ยโพด
เด็กโต
ปลา
เดี๋ยวกดกดเอง
โพดปลากายเอ้ย
กายไปรอหาเสือกไป
หันกายยางไป นี่วางได้ว่าหันมองโน่นขี้เหงื่อไปหัน
พ่อนะพ่อก่อนเด้อเมื่อย
เออมาพ่อก่อน
ฮะ ไปหาเครื่องมันแก้วหัน
ได้หานาที
อืม
มองได้
สองบ่
ปรากฏเห็นอยู่เหรอ
เออมีอยู่แม่แหละเสือกกันอยู่หัน
เออ
มันยงเสือกตัวนี้บ่
อืมเนี่ยไม่เอา
ขอหยุดไว้ก่อนนะ
เสือกไงถูก
ปิดเลยกดออกเลย
ออกเลยเหรอ
ล็อกหน้าจอไปก่อนเลย
โอ้ยผู้ชิมาเอาปลานี่มาบ่เด้ผ่าน
บ่สบายใจได้กันห้องเนี่ยนี่ เดี๋ยวนะฝ่าไม้นี่ต้นไม้นี่ อันตราย อย่างพวกใหม่ล่มทับทางนั่นแน่ ฝ่าแตก
โอ้ยมาคักมาแน่แท้
ไปละจูบแล้วก็แกะ
แต่ว่าโอ้แม่นครับ
ถ้าไปถือเลื่อยมามันกันตัดออกมาได้ก็บ่ได้ถือมา
ป้าเนี่ยเพิ่นขายโลจะได้ครับ
จังว่าเออ
ตัวหน่อยนิดซับตัวหน่อย
อืมเฮ็ดแห้งเนาะ ก้อยก็คักแล้วปากมั่ง
ว่าเขาเจ้า เขาเจ้าขายโลห้าสิบ
เออห้าสิบแล้ววะ
อืม อุ้ยโผดเรือ
ว่ากับลูกพอสีกระเดือ
สามโลร้อยบ่ขายดอก
เออ
คือคนเนาะ
อืม
อ๋อติโถสดๆร้อนๆเลย
เฮ้ย มันหล่อนมาก
อืมพูดโอ้ยพูด
ไปอีกไปอีก
ย่างไปอีกหันลงคอยหันลงในหลุมหัน
เชือกม่องอ่ะ เดี๋ยวตัดเอาเก่าแล้วเนาะ
โอ้ยวิ่งไปมันทำนี่ในกระเป๋ามันไป
ตรงนั้นถือมีดไปให้ตาย
มันอีกผ้า
ว่านี่ไปตัด
อุ้ย มาม่วนทั้งสิมันก็ม่วนได้เนาะตึกแหเนาะ ตึกบาทได้ลงกับเอเล่
ไปโดหาแล้วมันเหยียบอยู่ห่าง
เอาเบิ่งพี่น้องนี่ ไอ้ บาทที่สิบ บ่ทันผาดจักบาทอยู่ โอ้ยมื้อนี้บ่มีไผฮู้ก็เลยบ่มีคนลงมาตึกครับผม กำลังขึ้นมาฮอดพี่น้องเอ้ย มองหน่อยนี่ห้วยมื้อแลงนี่แถวเวิ้นสร้างนี่เต็มได้เนาะ
เออ ที่มีที่มี
เออบ่มิดนะถ้าได้เก่า
เฮ้ยเหรอ
เฮ้อ หัวคือชีวิตโอ้ยได้อยู่พุ่นอู้ยอีกแล้วบ่คือที่พุ่นบ่พลาดจักบาทโอ้ย
มันบ่มีปลาปาก้
โอ ย โอ้ย
มันมันบ่มีปลาปาก
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวได้โพสให้
มันมีปลาปากมันตำตึกตักตึกตัก
ป่า
เออ
โอ้ป่าป่ามันตำแห้งหรอ้เดี๋ยวเราสิโพสไหนนี่โพสไหนป่านี่โอ้ย
โอ ย
เอาเอาเอาอีเจ้าบาท โอ้ย
โพด
เรื่องว่าไหนเป็นพนักงานโพสปลาให้เราครับเอา
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
มันหล่นหกเลย
ไงมันมันต้องหลอนหาบ่หลอนใดก็เอิ้น
สาม
เอาหลอนซ้ามันสิแหลบมันสิลงไว้บ่ อ๋อ อันนี้มันตึกปลาซะเนาะ
โอ้ยโพดเป็นตอนสวดปลายเลย ทางพวกพี่น้องทางลาวขึ้นมาละบัด เขาไล่ปลาขึ้นมาบ่น่ะทางน่ะ
มายามหมอ มันก็คอตัวนี้
อุ้ยมองหน่อยให้เพียรมาใส่แถวเวิ้นสร้างนี่เนาะ
บอกพี่แอดแน่แต่ว่าปลดเปลือกสีแล้วด้วยล่ะขี้เหงื่อลาย
เออ
มองถือมากัน มอง อุ้ยมองใจอยู่ ขี้เหงื่อลายฝนตกมันสู่ขี้เหงื่อ
โอ้ยคันแม่นนี่ใส่รัดไปทางนั้นโอ้ย
อุ้ย ไอ้แหละเสือกฮะ เออ
เอาเบิ่งพี่น้องไปจะได้บาดนี่
เอาไว้ในกระเป๋าข้างๆในกระเป๋าเรา
บ่ทันผ่าจักบาทโอ้ยจะเป็นม่วนบาทนี่ปลาขึ้น <coughs> โอ้ยไก่ โอ
เอาได้บาด
้ย
อันนี้พี่
โอ้ยไก่เป็นได เบิ่งละวานในไก่นั่นไปปลดไก่
ไปปลดไปเปลี่ยนเสื้อไป้
โอ ย โอ้ยพี่เบิ่งที่พี่
มันเบาแต่ว่าหัน
เบิ่งครับผม
แค่เรามันนักว่าว่าชุดแห้งอยู่
ปาติโทได้สองสอบแล้วพี่น้อง อาติโท
แหงคือ แหงดื้อ
<laughs> สองสอบเลยตัวนี้นี่สอบหนึ่งนี่นี่สอบหนึ่ง
สอบอยู่
<laughs> มาเมื่อวานพี่ยังวะพี่
สอบปุ๋ย
อยู่พี่เขาเอาไปสอบได้เยอะนี่ไปได้อยู่หุ่นคือบ่
ไอ้ละเป็ก
มันบ่ลงค่อยว่า
เรือมาแล้วมันเศร้าบ่อน
อ๋อติโท
เจ้าบอดมันยังได้บักลายอยู่นะเว้ย
พี่ อุ้ย
บ่ตื้อเนาะแบบเนาะเออบาละสิบโตยังบ่ตื้อก็เดียว
แม่นดิ มีเวลาเยอะ
มีอะไรเยอะสบาย
ปวดปลาบาดนี่
ได้ง่ายๆอย่างนี้
โอ้ยพี่มีแต่ปลา มีแต่ปลาพุ่น
เรียกแง่มาเพิ่มแล้ว
เจ้าที่มา
มาแต่ผุนแล้วแอฟริกาใต้
<laughs> โอ้มีการงุ่มน้ำบ่เดือนนี่ โอ้ของ
หมูป่าวานมงในบัวาน
โอ้บ้า
เขาไปว่านคือเพื่อนกับบ่ว่าน
โอ้ ยข้าให้งู
เขาผ่าวานบ่วาน
เป็นไง
ว่าว่างานว่าว่าง
ไหน
บ้าเขาได้คู่บาทได้เบ็ด
เออเขาก็ได้กูบาที่กันที่ตึก
<laughs>
โอ้ยเรือเรียนเข้ามาแล้วเศร้าบ่
เบิ่งเอาครับหนึ่งสอบสองสอบสามสอบ
อาติโถสามสอบ
สอบที่สี่รอคิวอยู่ตอนนี้
โพดอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่น
อือ
พุ่นเราเอาขึ้นมา
โอ้ยอยู่พุ่นเอาลงไปล้างน้ำก่อนเอ้ย ปากหวยกระจีนครับ นี่คือเวิร์น
มันอยู่มองได้เลย
เวิร์นยังไง
โอ้ย
แล้วไปไล่ปลาเนี่ย
ปลาในก้อยก็หักได้เนาะครับเนาะ
สุดขนาด
โอ้ยพุ่น
นี่เอาไปงามๆ
เบิ่งที่ละพุ่นคันว่าเว้าเป็นพุ่น ปลา โอ้ยคักคักหลายครับผม
มันคือปลา
มือนี่หาส้มดาวเตรียมเนาะเด้อมือนี่
เราได้แล้วเราจะเป็นยังบัด
เฮ้ยมีหยัง เจ็บมือเอา
ครับ ข้าวกับข้าวบ่เป็นยัง
ไปอีหยังเอา
เอาเป็นยังเนาะมันนี่
ข้าน้องไปยังเดียวนี่นะ
โผดปลาพี่น้องเอ้ยโผดปลา
ออกมายังบ่เบิด มันห่วยเฮ้
ใช่ป่ะ
ที่แรกว่าสิอันบอกเขา อีขี้มัน มาก็อีขี้
ขี้มันสิจากมา
ดีเลย
แต่ข่อยยังบ่จากมา
แน่
แต่เราเสียเอาอันเดียว
ต้องแยกสอบเท่เนาะโอ้หนักเท่เนาะ
หนักขนาดเลย
ต้องหาสอบมาใส่อีกเหรอ
ใช้ยังว่าไอ้ตัวหามสองคนหามตัวหนาสิแบกขึ้น
ฮะ อุ้ยมันเบรกบ่ขึ้นจังว่าเสียมักสองคนกับพี่นางเสียเอาใส่อีกเอาใส่อีกเฮ้ยเฮาสองคน
ใหม่ไปตาอะไรโว้ย
เราคนเดียว
ไม่มันบ่ได้
โอ้ยจนได้หามเมื่อ คักหลายพี่น้องเอ้ย
เฮาสองคนเนาะ
มันนี่แล้ว
คักคักคัก
นะเว้ยสุด
โอ้ยคักหลาย
บ่นี่
<laughs> มาอีกแล้วบ่ เนาะ
ได้อยู่ ไป
ไม่ใช่แต่ง
แม่น